เอาล่ะครับสวัสดีทุกท่านด้วยอยู่กับผมมันซ่านะครับ ตอนนี้อยู่ใน map Action Tycoon นะครับ จากยูทูบเบอร์ก็มาเป็นคนมาทำหนัง อาชีพใหม่ของผมเอง มาทำหนังแล้วล่ะ เยี่ยมเลย คือผมเพิ่งเล่นตั้งแต่วันนี้แล้วก็ซื้ออะไรพวกไปหมดโดยที่ไม่ได้อัดคลิปต้องขออภัยด้วยพอดีว่าต้องแบบ ถ้าพวกคุณแต่นั่งดูทำเงินแบบนี้ก็น่าเบื่อเกินไปก็เลยต้อง ฟาร์มไว้ก่อนๆใช่ สำหรับคนดูมันก็น่าเบื่อไป แต่ตรงนี้คือถ่ายทำแรก เป็นเรื่อง Star Wars ส่วนตรงนี้คงเป็นถ่ายทำที่2แล้วมั้ง ดูดิถ่ายทำเล็กเล็กเดียว และทำไมต้องสร้างใหญ่ด้วยวะ หน้าตาแบบนี้เหรอวะ <laughs> หัวถ้วย ดูเลยดีกว่า นี่เลย ครับ มีเงินเยอะจะต้องซื้อไปเรื่อยๆอันนี้ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ คุ้นๆนะ ฮะคุ้นปะเนี่ย มันคุ้นๆอยู่ เหมือนจะคุ้น อะไรเนี่ย ไม่ขยับเลย ปืน เรื่อง อวตาร อวตารอวตาร คือตอนนี้บ้านผมฝนตกอยู่ก็อาจจะมีเสียงฝนนิดหน่อยก็ได้มั้ง ต้นไม้ใช่ชัดเจนชัดเจนเลย โอ้ ความเจริญการเป็นไทคูนเอ๊ะฉากฟ้าเนี่ย ตรงนั้นเป็นฉากเขียวตรงนี้มันเป็นฉากฟ้าบลูสกรีน ผมมีเงินเยอะผมเลยรวย ฟาร์มไว้ตั้งแต่ AFK ในหนังเรื่อง Star Wars ไว้แล้ว ยังไงจะต้องซื้อให้เยอะๆเลย หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อันที่จริงแบบนี้ก็สามารถอัปเกรดได้ซึ่งมันอัพได้แค่ ตันได้แค่เลเวล5แต่ถ้าคุณอยากจะอัพอีกจะต้อง ซื้อ VIP ใช่ กดรัวๆไม่ได้เหรอ อ้าวลืม กดรัวๆไม่ได้ ไม่แน่นะแบบนี้เนี่ยก็จะทำเป็น EP เลยก็ได้ ปึ๊บ โอเค มาเป็นหนังเรื่องอวตาร ปึ๊บ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรเลยวะ ช่างมัน อันนี้อะไรวะเนี่ยทำไมจะต้องต่อขึ้นสูง อันนี้หนังเรื่องอวตาร ส่วนทางนั้นก็ Star Wars สะพานเหรอ อย่าบอกนะให้ไปนู่นเลย อะไรเนี่ย ไม่ใช่ดิ ฉากหนังบู๊ Big Camera ของจริงของจริง ฉากหนังบู๊ เดี๋ยวนะ สไปเดอร์แมนจริงด้วย ฉากนี้คุ้นๆ นี่สไปเดอร์แมนเจอกับอะไรนะ ไอ้ด็อกอะไรนะ โอ้ย อะไรนะ ด็อก ฮะ ออโต้ ฮะ อะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ค่อยออก มีรถด้วยวะ อัน อ้าย เกลียดชะมัดเลยเรื่องเงินจะหมดเนี่ย ถึงไม่ว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องอวตาร ส่วนตรงนี้เรื่องสไปเดอร์แมน อะไรวะ ไม่รู้อะ ผมซื้ออะไรไปวะ มาถึงได้ เดี๋ยว ก่อนไปเนี่ยก็ต้องมาอัพก่อน มันกลับให้ค่าแรงไงไม่รู้ เหมือนผมให้มาค่าแรง นี่ผมถ่ายคลิปไว้เหรอเนี่ย ฮะ เหมือนคลิปจะสั้นไปไปวะ ปึ๊บ นี่ ทำให้มันเร็วขึ้น เรื่องสไปเดอร์แมน แล้วนี่เรื่องอะไรต่อวะ โอ้ให้ตาย เซต4 เดี๋ยวก็จะพูดว่าเซตหอสูตรหอ4หออะไรอยู่วะ ให้ตาย ที่เกียจ AFK ชะมัดเลย ปิ้งปิ้ง อะไรเนี่ยโอ้เรือ อย่าบอกนะว่าให้ไปตรงโน้นวะ ก่อนที่จะไปตรงโน้น เดี๋ยวนะ ให้เรือมาทำไมวะ ในเมื่อเดินเองก็ไปได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ เทคเหรอ คืออะไรไม่รู้ เนี่ยบอกว่ามันคือจุดถ่ายทำนะ จุดทำหนัง ตรงนี้ นี้ นี้ แล้วก็ มันคงจะกว้างใหญ่เหลือเกิน ไม่รู้ทำไมหรอก เอาตัวที่18มาก่อน ไม่รู้ว่ามันคืออะไร โอ้ย ถึงขั้นไว้วางตรงน้ำเลยเหรอ ราคาแค่10บาทเอง ได้เงินมาแค่ถึง10บาท ค่าจ้างของแกด้วยทำด้วยอะไรฮะ คาเมล่าแมนโรเบิร์ต เออ ใช่ โรเบิร์ต ก็คุณก็เป็นงี้อยู่แล้วล่ะ อัปเกรดไปก่อนละกัน จะทำให้ชื่องานมันต้องเสีย จะทำให้เสียชื่อกับ ผลงานด้วยเลย มันแพงนะเข้าใจไหมคุณโรเบิร์ต ผมทำคลิปตั้ง7นาทีแล้ว ผมก็เลยขี้เกียจกะจะตัดจบดีไหมวะ งั้น คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย คลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บาย